โอมเพียงมอีมอีมารีมารีตารักตาโอราปะโนโอราโตโมอีเลลามอีมอีมารีมารีตารักตาโอราปะโนโอราโตโมอีเลลา ฉันเป็นแม่มดตัวเล็กไปหน่อยนึง แต่ใจมันโตก็ใจมันแบบมันโตไง ฉันมีไม้เท้ามีคาถาก็เสกไป ถ้าเธออุ่นใจก็เสกให้เธอติ้งต้องเลย จะวนจะเวียนจะห่วงจะไวปวดหัวถ้าเธอต้องกลัวก็ให้เธอวิ่งมาหาเลยทำเป็นลีลางกแล้วเธอยังจะทำเฉยระวังตัวเลยจะขี่ไม่กวาดให้แกล้งเธอเธอไม่มาเธอจะทำให้เธอปั่นป่วนจะตามไปถึงใจฉันแน่นอนจะตามไปรังควานจะไม่ให้หยุดหย่อนถึงเธอต้องกระเซอเหมือนมนต์นี้ โอมละกึกกึยมละกึกกึยมละกึกกึยโอมละกึกกึยมละกึกกึยมละกึกกึยโอมละกึกกึยมละกึกกึยมละกึกกึยโอ
จุดประกายความคิด
พัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์
เสริมสร้างด้วยเทคโนโลยี
สู่วิถีแห่งนวัตกรรม พวกเรามาจาก
โรงเรียนบ้านแคนดำ
สวัสดีค่ะดิฉันแม่มดมณิชาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันแม่มดการสุดาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันแม่มดนารีรัตน์ค่ะ
หูเมื่อกี้สุดยอดไปเลยอ่ะเธอมีวิชาอะไรสอนฉันอีกไหมอะ
มีสิ มีสิ
หูอะไรอ่ะ ยอดเลย ยอดเลย
เธอช่วยเปิดไฟให้ฉันหน่อยสิ
โอ้ได้เลย จะใส่อันนี้ใช่ไหม
ใช่
ได้แล้วนี่ไง
นี่พวกเธอรอดูนะ
โอ้โหสุดยอด
เลยอ่ะทำได้ไงอ่ะ มันเป็นไปได้ยังไงหรอ
ก็เพราะแรงดันอากาศที่อยู่ภายนอกแก้วมีมากกว่าแรงดันอากาศที่อยู่ภายในแก้วจึงทำให้อากาศภายในแก้วลดลงนะสิ
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ แล้วเธอมีอะไรอีกไหมอ่ะ
มีสิ มีสิ
โอ้อะไรหรอ น่าตื่นเต้นมาก น้ำเลือดน้ำเลือด
เห็นอันแรกไหม
เห็นสิ น่าสนใจมากเลย
เดี๋ยวฉันจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ
โอเค
พวกเธอช่วยเทให้ฉันหน่อยได้ไหม
ได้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  เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้มันต้องแบบ ยอดไปเลยแน่ๆเลยอะแต่ฉันทำแล้วมันแบบ โอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวรอเราก่อน
อยากให้เราบอกเลย
อ่า
พร้อมยัง
สุดยอดไปเลย สุดยอดมากๆเลยอ่ะ โอ้โห มันเกิดจากอะไรหรอ น่าสนใจจริงๆ
อ๋อ เพราะว่าเป็น ปฏิกิริยา การคายความร้อน ควันที่ได้คือก๊าซออกซิเจนเกิดขึ้นจากการสลายตัวของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์โดยมี ด่างทับทิมเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา
โอ้โหสุดยอดไปเลยอ่ะ
แล้วเธอมี อะไรให้มาโชว์อีกไหม
มีสิ มีสิ เดี๋ยวเก็บห่อก่อนนะ ที่มันเป็นกระดาษที่ก่อนเราต้องเก็บห่อก่อนครับ นี่นะ มาเดี๋ยวเราจะ ทำให้ดู เอาลูกโป่งไว้ก่อน ลูกโป่งให้ฉันหน่อยนะ
ได้สิ
อ่ะ เธอก่อนเลย ว่างว่างไปเลย เอาอีกเอาอีก โอ้สุดยอดไปเลย
ทำไมของฉันแตกล่ะ
เดี๋ยวฉันจะเสกให้ของ แม่มดนัทธิชาไม่แตกนะ เอาเริ่ม
ไปดับ ไปก่อน
โอ้มันคือโปกลางจริง เห็นไหมมันไม่แตก
เอ้าทำไมมันไม่แตกอ่ะ
อ๋อ พอน้ำในลูกโป่ง ถ่าย มีการถ่ายเทความร้อนและทำให้อุณหภูมิอุณหภูมิไม่ต่ำ มันเลยไม่แตกไง
โห
โอ้ยสุดยอดไปเลยอ่ะ
โอ้ใกล้ถึงเวลากลับคฤหาสน์กันแล้ว
ใช่ใช่
ขอลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย